สาเหตุหลักของพืชแห้งเหี่ยวและแคระแกรนคือการพัฒนาของรากไม่ดี รากเน่าจะทำให้ต้นไม้ตาย ในระหว่างการปักชำและตอนกิ่งอัตราการรอดตายต่ำ ช่วยให้ชาวเกษตรกรแก้ไขสถานการณ์ข้างต้นด้วย VIO Root เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ยู เอส เอ ด้วยเทคโนโลยีนาโนอะมิโนออสโมซิสจากสหรัฐอเมริกา วิธีการสกัดแบบร้อนแตกต่างจากการสกัดด้วยการหมักหรือการสกัดด้วยวิธีอื่น แทรกซึมลึกและกระตุ้นการเจริญเติบโตของรากอย่างแข็งแรง ซึมลึกลงไปในดิน ช่วยฟื้นฟูพืชที่เหี่ยวเฉาให้แข็งแรง และดูดซับธาตุอาหารได้เพียงพอสำหรับให้ผลผลิตที่สูง
รู้สึกว้าวมากกับการชำรากตะขาบชุดนี้ ปกติเราจะชำ สามถึงสี่ เดือนโดยประมาณ ชุดนี้เราชำแค่ สอง เดือนนิดๆเองนะครับ นี่เลยนะครับก็จะมาแนะนำตัว VIO Root เก้าเก้าเก้า USA ตัวนี้เลย อัตราส่วนผสม ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ พี่ๆก็จะใช้การลดนะครับ สาม สัปดาห์ต่อ หนึ่ง ครั้งเพื่อให้ไม้มีรากที่สมบูรณ์และสามารถดูดซึมธาตุสารอาหารเพื่อไปเลี้ยงลำต้นและเลี้ยงใบให้เจริญเติบมีความสวยงามของชวนชมของพี่ๆแต่ละบ้าน